รัฐบาลและตำรวจในยุโรปเนี่ยเคยจนปัญญาเพราะจับโจรปล้นเงินในตู้ ATM ไม่ได้ แล้วที่จับไม่ได้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าตำรวจไม่เก่งครับ แต่เป็นเพราะว่ารถตำรวจเนี่ยมันกากจัดขับตามรถโจรไม่ทัน คราวนี้ตำรวจเนี่ยก็เลยแก้ปัญหาด้วยการรื้อตู้ ATM ทิ้งซะเลย ตัดปัญหาไป แก๊งโจรปล้นธนาคารที่เราจะมาเล่าในครั้งนี้เนี่ยมีชื่อที่ถูกเรียกโดยสำนักข่าวและก็กลุ่มคนทั่วไปว่า AUDI GANG ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแก๊งปล้นธนาคารแก๊งนี้ก็ไม่ได้มีชื่อแล้วก็ไม่ได้มีหัวหน้าแก๊งแต่อย่างใด เพราะ AUDI GANG เนี่ยคือชื่อเรียกขานอย่างไม่เป็นทางการของกลุ่มมาเฟียสัญชาติเนเธอร์แลนด์โมร็อกโกกลุ่มหนึ่งที่มีสมาชิก สองร้อยถึงห้าร้อย คนโดยประมาณ ซึ่ง AUDI GANG เนี่ยก็ไม่ได้มีโครงสร้างชัดเจนทำให้ตำรวจเนี่ยก็สืบหาตัวได้ยาก กลายมาเป็นกลุ่มโจรปล้นธนาคารที่ทางยุโรปต้องการตัวมากที่สุด นับตั้งแต่โลกของเราเนี่ยเข้าสู่ยุค สองพันสิบ เป็นต้นมาเลยทีเดียว แล้วที่แน่ๆเลยก็คือรถที่อาชญากรแก๊งนี้เขาใช้หลบหนีเนี่ยก็จะเป็นรถ AUDI นั่นเอง แถมต้องเป็นสีดำอีกต่างหาก ซึ่งรถ AUDI ที่แก๊งใช้เนี่ยก็จะเป็นรถที่ถูกขโมยมาอีกที และตัวสมาชิกนั้นก็ดูเหมือนจะชอบการใช้รถ AUDI ทั้ง AUDI RS4 และ AUDI RS6 เอ วัน เป็นพาหนะหลบหนีเป็นพิเศษ ซึ่งก็ทำให้ผู้ที่ใช้รถ AUDI ในช่วงนั้นเนี่ยถูกมองว่าเป็นวัยรุ่นทรงอย่างแบดไปด้วยโดยปริยาย วิธีที่ AUDI GANG ใช้ในการปล้นก็คือ ให้สมาชิกของทีมที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านวัตถุระเบิด ระเบิดฝาตู้ ATM แล้วก็ขโมยเงินข้างใน เนื่องจากเป็นการปล้นที่ง่าย ไม่เสี่ยงและใช้เวลาไม่นาน ดีกว่าบุกเข้าไปในธนาคาร และใช้เครื่องเจาะห้องตู้เซฟธนาคารเหมือนที่หลายแก๊งทำกัน ซึ่ง AUDI GANG เนี่ยก็ทำการปล้นแบบนี้เป็นประจำทุกครั้ง รัฐบาลเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็เลยแก้ปัญหาด้วยการรื้อตู้ ATM ตามสถานที่ต่างๆทิ้ง จนคนเนเธอร์แลนด์เนี่ยบ่นว่าหาที่กดเงินได้ยากโคตรๆทางตำรวจเนเธอร์แลนด์เองก็จนปัญญาที่จะไล่จับกลุ่ม AUDI GANG เต็มทน เพราะกว่าตำรวจจะมาถึงเนี่ยโจรก็เผ่นแนบไปแล้ว และต่อให้ไปถึงทันเวลารถตำรวจของเนเธอร์แลนด์นั้นก็เร็วไม่พอที่จะไล่จับรถ AUDI อาร์ เอส ของแก๊งนี้อยู่ดี แต่ถ้าว่าด้วยการรื้อตู้ ATM โดยรัฐบาลนั้นก็ได้ผลเป็นอย่างดี ซึ่งถึงแม้ว่าจะดูเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุก็ตาม แต่เหตุการณ์ปล้นตู้ ATM เนี่ยก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลยครับ ตัดกลับมาที่ AUDI GANG เมื่อประเทศบ้านเกิดอย่างเนเธอร์แลนด์เนี่ยไม่สามารถเป็นที่ปล้นเงินได้อีกต่อไป AUDI GANG เนี่ยจึงได้เปลี่ยนที่ปล้น จากที่ปล้นเงินในเนเธอร์แลนด์ก็ข้ามชายแดนไปปล้นเงินในเขตประเทศเพื่อนบ้านอย่างเยอรมนีแทน ซึ่ง AUDI GANG เนี่ยก็ใช้วิธีเดิมเหมือนที่เคยทำสร้างความหัวร้อนให้ตำรวจเยอรมันจัดๆเพราะไล่จับตัวยากกว่าเมื่อก่อนอีก เนื่องจาก AUDI GANG เนี่ยหลบหนีตำรวจเยอรมันด้วยการขับรถเข้าทางด่วนพิเศษออโตบานของเยอรมัน และหลบหนีเข้าเนเธอร์แลนด์อย่างรวดเร็วเป็นประจำ ซึ่งถนนออโตบานในประเทศเยอรมันนั้นก็ขึ้นชื่อเรื่องความเป็นถนนที่ไม่มีการจำกัดความเร็วอยู่แล้ว แถมรถ AUDI อาร์ เอส ที่ถูกใช้เป็นรถหลบหนีหลักทุกครั้งเนี่ยทำความเร็วได้ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างสบายๆเลย ซึ่งตำรวจเยอรมันเนี่ยก็ไม่มีทางไล่ตามทัน เพราะตอนนั้นเนี่ยไม่มีรถตำรวจคันไหนจะไล่บี้กลุ่ม AUDI GANG ได้เลย ปัจจุบันนี้ AUDI GANG เนี่ยก็ยังคงมีตัวตนอยู่ แต่การเคลื่อนไหวของกลุ่มก็น้อยลงมาก เนื่องจากการร่วมมือสืบสวนระหว่างตำรวจเยอรมันและเนเธอร์แลนด์สามารถไล่ล่าจับสมาชิกกลุ่มที่กบดานได้หลายราย อีกทั้งยังรวมถึงการแก้ไขวิธีการรับมือต่อเหตุการณ์ปล้นธนาคารของตำรวจเยอรมันใหม่ที่ตอบสนองต่อเหตุการณ์ได้รวดเร็วขึ้น จนหยุดเหตุการณ์ปล้นตู้ ATM ไปได้เยอะเลย หากคลิปถูกใจก็ฝากกด subscribe ให้ Valor Tactical ด้วยนะครับ ตอนนี้ทีมงานไฟแรงแบบเดือดจัดๆและจะลุยพัฒนาคอนเทนต์ให้มีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆ เรียกได้ว่าคุ้มค่ากับปุ่ม sub ที่ทุกท่านกดให้เลยทีเดียวครับ ขอบคุณมากครับ